คุณเคยได้ยินเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างจักรวรรดิแผ่ไพศาลหรือไม่ ผมกำลังจะเล่าถึงพระเจ้าบุเรงนอง หรือ Bayinnaung กษัตริย์พม่าผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ จากแม่ทัพผู้ภักดีสู่การขึ้นครองราชย์อย่างไม่คาดฝัน หลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ Bayinnaung รวบรวมแผ่นดินพม่าให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพิชิตที่ยิ่งใหญ่ คุณรู้ไหมว่า พระองค์ยกทัพไปตีอยุธยาถึง สาม ครั้ง การที่พระองค์สามารถควบคุมการค้าทางทะเลได้อย่างเบ็ดเสร็จทำให้จักรวรรดิของพระองค์มั่งคั่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน Bayinnaung ไม่ได้เพียงแต่นักรบ แต่ยังเป็นผู้ปกครองที่ใส่ใจศาสนาและวัฒนธรรมอีกด้วย จักรวรรดิของพระองค์จึงรุ่งเรืองทางด้านการทหารและศิลปะวิทยาการ เรื่องราวของพระ Bayinnaung ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในครั้งหน้าผมจะพาคุณเจาะลึกยุทธศาสตร์และเบื้องหลังความสำเร็จของพระองค์ ติดตามกันนะครับ